คอ
เอาเอา
ไหล่
ไหล่
ไฟฉายอ่ะเออ
ไหล่
อย่าบังไฟอย่าบังไฟ
แขน
จากมือถือหน่อย
แขน
แขนสองข้าง
แขน
มือ
เดี๋ยวลำตัวเดี๋ยว
เดี๋ยวไล่ลงไปทีละ
มือ
อ่า
นมอ่ะ
ลำตัว
นมมาต้องมั้ง
นม
ลำตัวเลย
นม
ลำตัว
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 ลำตัวสามเหลี่ยมเนี่ยยาวลงไปเนี่ย
เอานมด้วยไปนมไป
ช่วงล่างใช่ไหม
เอาคอแล้วก็อกใช่ไหมอกเรายังไม่ใส่
อก
เอออก
อก
นั่นแหละสำคัญอ่ะหัวใจนั่นแหละ
หัวใจนั่นแหละย่า
ใจ
ให้มันพิการ
เออแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
หัวหน้าไม่ต้องเป็นเด้อหัวใจนั่น
แข็งแรง
ไม่ต้องดูดด้วยบุหรี่
ปอดตับอ่ะปอดตับมา
ไม่ต้องลง
เอาไปถึงสามสิบสองแกใส่
แล้วก็พุง
สะดือ
เออ
สะดือนั่นแหละเออ
แขนขา
ขา
หัวเข่า
ขา
หัวเข่า
เข่าเข่า
ฝ่าเท้าเอ้ยฝ่าเท้าก่อน
ขานั่นแหละ
ขา
นั่นแหละนั่นแหละ
เท้า เท้า
เหลือบ่มันเหลือ
สามสิบสองครบเบิดเลยอาการ
แขนใส่ยัง
ฝ่ามือเดี๋ยวฝ่ามือล่ะ มือล่ะ มือสองข้าง
ใส่นี่ใส่ใส่
ก็คือมือรวมนี่แหละลูก
แข้งแข้ง
อะไร
ไปหา
ใส่สมองใส่สมอง
ไป
ใส่สมองให้ดีๆได้สมองดีๆเหมือนเดิม
มองเก็ตลูกไม่ได้เนี่ยมอง
มองเห็นลูกไหม
หัวใจสองดวงเลยนะ
อันนี้อันดำๆนี่ทานให้เป็นกระดูก
ตับไต
คือกับวานสัตว์เนี่ย
นิ้วมืออีเด้อนิ้วมือนี่
เดี๋ยวไอ้คุยเอาน้ำเองก็ได้ดอกบ่ยากเขาเก็บไปก่อนมันก็มีเหลืออยู่ดอกน้อยๆเนี่ยแม่นบ่
ผมเดี๋ยวหัวล้าน
เออ
เออกินได้ไงวะ
ฟันแขวใส่เบิด
พุงข้างล่าง
ไม่เอาว่า
ใส่ไปเลย
ไป
ครบสามสิบสองแล้วโอ้ยอุ่นเลย
ไปรูปรอเก่าเด้อล่ะ
บ่ไอ้บ่นั่นดอกหมายถึงว่าเขาเก็บไปแล้ว
รอคักกว่า
คือพระของพระคนนั้นก็เก็บแขวแหม่ไอ้ไปแขวว่างขอรอหาอ้าย
อืมเห็นสุขภาพแข็งแรงอยู่
ใส่สมองเจแล้ว
เจ็ดสิบแปด
นี่นะคนเฮาอนิจจังบ่เที่ยงตายแล้วเหลือส่ำนี้เหลืออยู่แค่นี้แหละชีวิต อืม ของเขานี่ยังมีคนมาดูแลของเราจะมีคนดูแลอย่างนี้ไหม อันนี้คืออะไรใบพลูเหรอ
บ้านเฮาบ่มีที่
อืมมันแล้วแต่ประเพณีของแต่ละที่ บ้านไอดาเพื่อนไออีทยิ่งเขาบ่มาเฮ็ดจังซี่เทเทียเดียวบุ่มเลยเอาเอาโฮมกันไปเลยเขาเททีเดียวกบ
ตัดขาดเลย
บ่ได้ใช้กระดูกบ่ได้
เขาบ่
ใช้กระดูก
เขาเออเขาบ่เฮ็ดจังซี่เลยเขาง่าย
บ้านในดาเฮ็ดแบบ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแต่บ่มีผู้เฮ็ดแบบเหรียญ
เฮ็ดต้องปั้นหุ่นเฮ็ดที่ได้แดง
อื้อมองมังหม่องก็บ่บ้านบ้านพี่เปียวบ่มีเลย
แต่ในหลวงยังปั้นเลย
อันมันเป็นประเพณีพราหมณ์ ถ้าจะพูดถึงคือประเพณีพราหมณ์
เก็บเก็บกระดูกไปเบิดขาวๆไปปั้นมันในหลวงเนาะปั้น